ภิกษุผู้ทำลายพระพุทธศาสนา ปัญหาภิกษุเช่นใดเป็นผู้ทำลายพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัด ภิกษุเช่นใดคือผู้ทำลายพระศาสนา คือภิกษุผู้แสดงอธรรมว่าเป็นธรรม แสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่าเป็นวินัย เอาคำที่พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสมาอ้างว่า พระองค์ตรัสไว้แล้ว เอาสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ มาอ้างว่าเป็นพุทธบัญญัติ หรือแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมวินัย ว่าเป็นคำสอนของพระตถาคต ภิกษุเช่นนี้ ย่อมทำให้พระธรรมแท้เสื่อมสูญ เป็นโทษแก่คนหมู่มาก และทำให้ศาสนานี้ถึงความอันตรธาน สาธุ